ตาป้าแสแม่
เป็นเขียวเหรอ
เรามากิน lameow ค่ะ อันนี้สั่งให้ลุงมีปลาท่องโกด้วยนะ เวลาปลาท่องโกปะ เอาปะปลาท่องโก อ่ะเอาอะไรเร็วอ่ะ
ไหนป้าต้อง
นี่ไงปลาท่องโกอยู่นี่
โอ้แล้วเขาจะทอดให้อ่ะ
เขาใส่ลงไปเลย
อะไรแล้วก็ชีส
เออเราจะกินได้ไหม
มาชีสอะไรอ่ะ
นี่ไงชีสอันนี้
ชีสด้วยเหรอ
นี่ชีสอยู่นี่
นี่ไหนชีสไหนเนี่ย
นะ
เอากี่อัน
อ๋อเอา
สองก้อนสามก้อน
เอาสามเอ้ยเอาสี่คนก็ได้
นี่มีปลาด้วยโอ้โหปลาแซลมอน
เอ้ยเยอะไปป้ามันคิดเป็นขีด
โอ้ย เอาสามอ่ะ
อ่ะ
เอากุ้งไหมกุ้งไหม
กุ้ง
ไม่ต้องเอาหรอกนะ
ไม่
นี่ใส่อย่างงี้ใช่ไหมหนีบอย่างงี้ใช่ไหม
กุ้ง
ก็หนีบใส่ไปได้เลยหมดเลย
กุ้งหก
อ่ะหลบหลบพี่ก็เก็บ46อ่ะ
เอานี้แบบเบคอนมาเบคอนไหม
หมูสไลด์ป่ะ มันไม่กินหรออะไร
อ่ะเหลือเอาอะไรต่อ
อันไหนต่อชีส
เอาไส้กรอก
ไปกรอบ
ไส้กรอกดูไม่น่ากินเลยอันเนี้ย
ลองชิ้นหนึ่งพอนะเดี๋ยวไม่อร่อยโอเคไหม
มีอันนู้นด้วยนะ
เอาไส้กรอกนู่นเนี่ย
อะไรอ่ะคืออะไร
อะไร
ของลูกมาแล้วมาตะกี้นี้มีปลาท่องโก <laughs> ปลาท่องโกเป็นแบบ
โอ้ไม่เข้าเลย
ไม่ใช่ทอด แบบแห้งๆนะเออ
นี่ปลาท่องโกเหรอ
ก็คือต้มไปในซุปด้วยเลยงงมาก
เออแล้วเขาจะ ตอนแรกนึกว่าจะทอดไหม
ขอลองชิมน้ำหน่อย
มาแล้ว
น้ำซุปกระดูกหมู
อันนี้อะไรหมามาแล้ว
อุ๊ยหอมอ่ะ มันอยู่เมืองจีนเลยว่ะ
อ๋อ
ร้อนยังไง
เมื่อกี้ควักนึกว่าขออนุญาตถ่ายรูป
อันนี้เป็น อะไรนะ
พริกหยวก
หมูคุโรบุตะ
พริกหยวก
พริกหยวกโอ้โหมาเป็นหม้อเลย
หมดเลย
เป็นไงเผ็ดปะ
นิดหนึ่ง
เผ็ดเหรอ
น้ำพริกมันเผ็ดอ่ะ
อ๋อมันเป็นพริกเหรอพริกใส่พริกลงไปเลยเหรอ
น้ำพริกเนี่ยพริกหยวก
อร่อยอยู่โอ้ยมาแล้ว
อ่ะ ว้ายนี่ก็น่ากิน
อืม อ่ะ
อ่าอุ้ย
มีกิมมิคให้ผัดเอง
เขาบอก
หอมอยู่นะ
คือเขาทำมาแล้วแต่ว่าให้มันร้อนๆให้มันแปลก
แล้ว
เฮ้ย
เอาข้าวไปอ่ะเอาโจ้อ่ะ
ไม่ได้แล้วเอาอย่างเดี๋ยวก็มา
โตเด็ก
ๆแบ่งไปของฝากขายเป็น ขอถ้วยของ
อันนี้คือ
แบ่งครึ่ง ใช่ครับ
โหลูกสาว โอ้ร้อนเหรอ
ร้อนมานะ
ร้อนไหม
ก็มาเลย นี่
<laughs>
อ่ะ เยอะไป
ร้อนเปล่าแล้วไปจับตอนน้ำซุปอีก
ครับครับพี่โทษนะครับ
อ๋อเขาจะให้ไอ้นั่นต่างหากมากับชุด แม่เซ็ตมาแล้ว
โอ้ยนี่ซุปผักกาดดอง
นุ้ยระวังร้อนนะลูก มาแม่ถือจานให้
เฮ้ย
โอ
แต่หนูเอาถ้วยมาให้ค่ะ
้
อ่ะก็ อ้อม
เนี่ยได้ละได้ละ
ซุปผักกาด
ก็มันนี่
อันนั้นของม้านะ
ดอง
ไงม้าแบ่งกับป้าแล้ว
เอามา
มาอย่างนี้เลย
เอาถ้วยไว้ใส่เนี่ยดันเข้าไปอ๋อเห็นไหมมันน่าจะอันนั้นหรือเปล่าเอาหมูของเด็กว่ะ
ไม่เด็กกินอ่ะให้ป้า
เอ็นข้อไก่ทอดเดี๋ยวลองมากินอันนี้ดูหมูคุโรบุตะผัดพริกหยวกเผ็ดหรือเปล่าดู เอ้ยนี่มันไส้เป็ดนี่หว่า นี่มันไม่ใช่หมูนี่เอาหมูไม่ชอบกินเครื่องในนี่โอ้
อ้าวช้อนมา
มีไส้เป็ด
เฮ้ยเดี๋ยวกินในถ้วยเลย กินในนั้นเลย
หอมมาก
อ้อมาสิ
เนี่ยแล้วก็อันนี้
ใส่ข้าวเหรอคะเอาข้าวเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวป้าตักให้
อันนี้เหมือนผัดพริกเกลือเลย
อ๋อ ไม่
มันผัดถั่วมาแล้ว อันนี้อร่อยจังหอม ผัดถั่ว
หมดแล้ว
หมดละ
อันนี้น่ากินมาก ซุปผักกาดดอง
พาดอรี่กับต้มกับผักกาดดอง
อร่อยปะ
ก็อร่อยแบบจีนๆ
<laughs> จีนๆนะไหนลองชิมดิ เหมือนมีหม่าล่าปะมีเนาะ
กดยังป้ากดแล้ว
ไม่กินหมาล่าด้วย
ระวังลวกปากนะมันร้อน
ร้อนร้อนเนาะ
เออมีหมาล่าด้วยโย
โอ้โห
นะ
เปรี้ยว
แล้วกินในถ้วยเลยเอามา
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด
นี่เดี๋ยว
ชาชานิดนิด
อะไรนะครับ
ก็อร่อยดีนะ กินแบบฉุนๆหน่อย ผักกาดดอง
เนี่ยมีนี่เวลา
อร่อย
เราจะกินข้าวเปล่าเหรอ
ต่อไป ชอบกินอันนี้มากเลย
จะดูเหรอป้าเปิดให้นะ
ผัดถั่วแขก โหอันนี้ก็อร่อย
ชี้กัน
อืมอร่อย
เอาอะไรนะ
นี่ ผัดถั่วแขก
เอาปลาปะ นี่ปลาเอาปะ
หมูเค็ม
ปลาตักปลา
เนี่ยเหลืออะไรเนี่ยเหลือปลาเหรอ
นี่ปลาตักให้อยู่ไว้ปลาให้ แต่มันร้อนนะรอแป๊บนึงโอเคกินปูอัดกันนะปูอัด
ดูลูกชาย ใช่ โอ้ยอะไรขนาดนั้นล่ะ
เวลากินข้าวเหรอ เอาข้าวเปล่าด้วยเหรอ
อ๋อเมื่อกี้มาเห็นถ้วยตั้งหลายใบคืนเข้าไปเหรอ
ใช่มันเกะกะ จะเอาข้าวปะครับเอามาข้าวมาครับ
อือฮะ
ไม่เอา
มาข้าวไหม
อร่อยอะปลาอร่อยปะ
ฮะ
เอาข้าวไหมแบ่งกับเวลาไหมอยากกินไหมหรือไม่เอาละ
แปลกๆอะมันฉุนมากกว่า ฉุนฉุนหม่าล่า
เดี๋ยวเวลาให้เวลากิน
แต่เวลาตักกินไปเลยนะเดี๋ยวไปช่วยกิน
นี่ก็ชอบกินอาหารจีน
ช้อนตักเอง
แต่ไม่ชอบกินหม่าล่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบก็เลยหยุดกินแล้วเนี่ย
อ้าวอะไรวะ
แล้วอร่อยไหมมากินแล้วอร่อยไหม
มันมีกลิ่นมาล่า
มีอยู่นะมีกลิ่นหม่าล่าอยู่หรือเปล่า
มาใส่สมุนไพรไง
อาหารทั้งหมดของเรา
ตัวนี้อร่อย
บ๊ายบายค่ะ มาจะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบา อร่อยไหมคะ
ไอ้นี่ก็อร่อย แต่นี่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ
อ่ะ
ร้านนี้เราเปรี้ยวอ่ะ
ร้านที่ละมีดมูลเปรี้ยวกว่า เพราะแต่ว่าอันนี้มันก็นวลนวลมีดมูลมันจะเค็มมากแล้วก็เปรี้ยวแต่อันนี้เขาว่ามันก็ซดได้เรื่อยๆอยู่นะ
อืม อืม
กินกับข้าว
ใส่
เปรี้ยวๆอ่ะ
ใส่ข้าวอะไร
อะไรอ่ะ
ราดใส่ข้าว
เออ อันนี้มันเขาว่ามันจืดกว่ามีดมูลนะเนี่ย
มันเปรี้ยวแบบดอง
โอ้ อะไรอ่ะ เอาออกทำไมอ่ะ งงอ่ะลูกสาว
กินไปหลายคำก็โอเคแล้ว
อืม ต้องกินหลายๆคำ
เริ่มชินปาก
เหมือนว่าเออ มันได้ชินมากกว่า
ไม่จริง
เนี่ย อร่อยดี ปลาดอลลี่
หืม